สูง ร้อย ร้อยสิบเมตร
อืม
โอ้ ร้อยหนึ่งเมตรหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยความสูงอ่ะ
เป๊ะเลย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็โหวตนี่จะมีอยู่สิบเอ็ดอัน รอบๆผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผมยังไม่ผ่านช่วงเขาทำผมไม่ได้ผ่านเลย นะครับแล้วก็ อะไรอีก สร้างเสร็จพศหกสิบสามตามข้อมูลนะทีนี้เห็นไหมโอ้ มีสามสิบห้าชั้นนะ ตึกนี้จะมีสามสิบห้าชั้นข้อมูลนะเบื้องต้นนะครับ
อืม
ตัวอื่นค่อยว่ากัน
มันทำไมแปลกๆเนาะ
แต่เบื้องต้นหนึ่งเขาเด่นอยู่แล้วถ้าไม่หลอกนะ
ครับ
แต่หนึ่งมันก็ทดเจ็ดได้นี่ ไม่จำเป็นจะออกอาจจะออกเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้นี่ มันไปดังหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเจ็ดมาอีกรอบก็ได้
อืม ครับ
นะมันอันนี้คือคือแนวทางเบื้องต้นเนาะ
รูปปก
เออ อืมหรืออะไรแบบนี้ก็ลองเอามารวมแบบนี้ ที่จะเป็นใน อะไรเขาเรียกว่า center ที่ดึงดูดความสนใจ
ครับ
ของดนตรีจะไป พอดีทำมาก็มีคนสนใจก็เลยกลายเป็นนะ
ลุงไม่ใช่หนึ่งอยู่ตรงกลางหรอ
ฮะ
ไม่ใช่หนึ่งอยู่ตรงกลาง
หนึ่ง
center ไง
center ก็น่าจะหนึ่งอะ หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ให้มาแล้วเนาะ
ยังยังพลิกยังเก่งก็เป็นเจ็ด
อ่า
ถ้าไม่หลอกกันนะแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ เหมือนว่าหนึ่งอยู่ตรงกลางนุ่งยิงหนึ่งอยู่หลักสิบอ่ะ
แต่เบื้องต้นก็เอาหนึ่งไว้ก่อนคือเชื่อไม่เชื่อก็เราก็ต้องเอาจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ตามจริงเขาเขียนศูนย์อยู่ตรงกลางนะ
อ่า ครับ
เหรอ
พอร้อยเอ็ดเหรอ
อ๋อ
ศูนย์อยู่กลาง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่วัดกัน วัดกันและประวัติงวดนี้ศูนย์หลักแสนด้วยประวัติเขาจะเล่นศูนย์อยู่หลักสิบมา
ถูก งั้นนะศูนย์หลักสิบเลยดีกว่ามั้ง
เอาศูนย์หรือเปล่านี่ผมนั่งคิดอยู่ว่าจะเอาศูนย์หรือเปล่าหรือจะเอาหนึ่งมานี่เอาตัวไหนก็ได้สองตัวนี้
ครับ
ให้มันกอดคู่กันก่อนบางทีมันก็ออกข้างเหมือนสองแปดใช่ไหม กับกับหกกับเก้าอ่ะกอดข้างมันเมื่อกี้แบบงวดเมื่อกี้มันก็
ครับ อืม
คำว่าร้อยเอ็ดคือหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ใครมีลอตเตอรี่รีบไปซื้อศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์อะไรแบบนี้ ไปซื้อไว้ก่อนนี่ผมแปลไปอย่างนี้นะ
อืม เอา
ใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเอาง่ายๆ
วางไว้ก่อนวะ
เนาะ นี่คิดง่ายๆเลขหนึ่งกับ เลขเก้าแต่เป็นเขียนเป็นตัวไทยมีโอกาสที่จะเป็นเก้าได้การพลิกเนาะแต่ว่าหนึ่งเราก็เขียนไม่เขียนไม่ได้คำว่าร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่รู้ตัวไหนจะเป็น center แต่เราจับหนึ่งอะพอมันตั้งตรงอยู่กลางเลย เพราะว่าโหวตที่เขาทำเป็นไอ้นี่นะ มันจะใช้ ผู้สร้างโบสถ์นี่คือเขามีความประสงค์ว่า จะให้โหวต รอบนี้จะมีแค่สิบเอ็ดอัน สิบเอ็ดเสียงอะ ตอนเป่า นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า อ๋อวันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมแต่ว่าร้อยเอ็ดนะ เลขตัวนี้น่าจะดังน่าจะปิดแล้วล่ะใครเห็นลอตเตอรี่ก็รีบซื้อไว้เลย เผื่อออกก็ถือว่าเป็นดวง นะครับ งวดที่แล้วก็โอเคนะเอาของเก่าปีที่แล้วมาออก ปีนี้น่าจะเอาหน้าตื้นนะเอาหน้าตื้นคงไม่เอาลึกนะ เมื่อกี้เราก็ชี้หน้าตื้นอยู่หรอกแต่ว่าเราจับประเด็นไม่ถูกอ่ะ มันจะเข้าแค่สองตัว แต่ผมยังไม่ไม่ชี้รายละเอียดให้ดูนะบันได เพราะเราก็มองไว้แล้วล่ะเพราะงวดที่แล้วเราเห็นอยู่เราพลาดตรงไหนเรารู้เมื่อกี้กรอบเราก็บิดออกกรอบนิดหน่อย
ได้
อยู่ในกรอบเป็นหลักร้อยก็กับหลักหน่วยเลขล่างนอกนั้นก็อยู่ใกล้เคียงหมด
หาข้อมูลก่อนนะ
ก็ดูดูแบบง่ายๆไปเราให้กรอบไป นี่กรอบเราก็ไม่ถูกนะ เราเล็งไว้ที่แปดแต่เขาไปออกสองแปด ทีนี้ผมเมื่อกี้เพิ่งคิดได้เอาคะแนนโหวตนายกสามหนึ่งเก้านี่
อ้าว โบสถ์ห้าสิบสามชั้น ถูกไหม
อ่า
อ๋อสามสิบห้า
อ่าถึงห้าสิบสามชั้น
อ่า
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช่
ข้างบนมีพระ หรือหนึ่งเป็นอาจจะเป็นเก้าได้
ใช่ ใช่
สองนี่คือเลข
อืม
ในในใจเอามาเสริม
อ่า
แต่บังเอิญไปโดนคะแนนโหวตนายก
ก็ไม่แน่
อ้าวทำไมไปอย่างนั้นพศเกิดอะไรนะ ลืมแล้ว
สองห้าสอง
อายุสองเก้า
สอง
อ้าวก็อยู่ในนี่
อ่า
พระเจ้าจอดไม่ได้บัง นายกเกิดสองห้าสองเก้า อายุสามสิบเป็นน้องแอดชัดปีหนึ่งเนาะ สามสิบเจ็ดป่ะ
สามแปด
อ้าวก็อยู่ในนี้หมด
สามแปด
ไม่ก็พระเจ้าทำไมมันอยู่ในนี้หมด บังเอิญนะเป็นการบังเอิญนะการแปลบางทีไม่รวม
อาจจะเป็นเลขบังเอิญก็ได้งวดนี้
เราเราแปลไปทางโหวตแต่ว่ามาไล่ดู คะแนนอะไรนะคะแนนที่โหวตอะได้สามหนึ่งเก้า นายก อายุสามสิบเจ็ดปีย่างสามแปดเนาะแต่ว่าน่าจะสามวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า
อืม
ครบสามสิบเจ็ดปีเต็มย่างสามแปด
ใช่
ทีนี้อะไรอีก เกิดพศ สองห้าสองเก้าเอาบังเอิญมากนะ <laughs> บังเอิญมากนะ โอเคนะถือถือว่าเป็นการบังเอิญแต่ตัวเลขผมยังไม่เขียนหรอก
ไม่แน่ไม่แน่อันนี้อาจารย์แม่อ่ะ ก็แม่นอยู่นะบอกว่าสองนะ
เขียนไม่ค่อยหนึ่งศูนย์หนึ่ง
บอกสองมาตัวหนึ่ง
ก็สองก็เราก็บอกว่า ชอบสองอยู่แล้วสอง
ครับ
บางทีแล้วมันเลขสองเราก็บอกเน้นแล้วอยู่หรอกว่า ห่วงแต่เลขสองแค่ตัวเดียวนี่
อ่า
แต่เราไปอ่านว่าทศวรรษ
ครับ
ที่อาจารย์แม่เราถูกเราไปอ่านว่าทศวรรษสองกับศูนย์ใช่ไหม
ได้โลโก้นั้นหลอกด้วยนะ
อ่า แต่ถ้านับดีๆ
<laughs>
ไม่หลอกแปดนะ
ไม่หลอกนะนี่มุมมันมีแปด
มันเป็นแปดอืม
อ๋อ
มีศูนย์กับแปด
ไม่หลอก
แต่เลขสองถือว่าไม่หลอกโลโก้ไม่หลอกแต่เราไปเล็งสองศูนย์กันไป
แปดมาตลอดถ้าตัวเนี้ยมา
ครับ
ถ้าตัวนี้มาแปดมาตลอด
จำไว้นะท่าน เอฟ ซี
ก็อาจารย์แม่เราก็โอเคนะแต่ว่า เราไปเกินเขาเก้าหนึ่ง
อ่า
งวดที่แล้ว ที่ต้นต้นคลิปงวดที่แล้วเราก็ชี้ว่าเราให้หกเจ็ดกับเจ็ดเก้าไว้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
เก้าเจ็ดเก้ากับหกเจ็ด มันชอบออกย้อนหลังเราอ่ะงี้งวดนี้ตัวย้อนหลังหรือเปล่านี่
อืม
เนี่ย จะเป็นตัวย้อนหลังหรือเปล่า แต่อาจจะหรือยังไงไม่รู้นะ
นะ มาตามกันต่อ
การนี้เบื้องต้นก่อนเนาะทีนี้นี่คือตัวเก่านะจะอาจารย์แม่ก็หวยมันออกอะไรนะ ศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ดเนาะถ้าเอียงก็ถือว่าถูกไป
ครับ
สองแปดก็
อืม
ถ้ารูดสองยังไงก็ถูกอะนะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือไม่คุยไม่โม้ดูเอาเองว่ามันเป็นยังไงอยู่แค่นั้นละ
ใช่ครับ ครับ
นะก็อยู่ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หลักแสนสี่ครั้งหลังคือศูนย์มาตลอด
ครับ
มาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นศูนย์หลักแสน ห้างวดนะคือไม่มาเลยศูนย์ไม่มาเลย
ครับ
ถ้ามีจะมีหวังศูนย์มาอีกงวดนี้ก็ยังมีอีกรอบหนึ่ง
อืม
สำหรับกรณีศูนย์หลักแสน ครั้งสุดท้าย ศูนย์หลักแสนออกเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดออกต่อกันสองงวด
ใช่ครับ
ของปีที่แล้ว ถามว่าศูนย์จะมาอีกไหมนี่วัดกระดวงกันถ้ามาร้อยเอ็ดก็จบไป ถือว่าเป็นโจทย์ง่ายไปเลย
แต่ส่วนมากเขาจะหลอก อันไหนดังจะหลอกเยอะ
เมื่อกี้เหมือนเรารู้แก้วเลขสองแล้วใช่ไหม เราบอกว่ารูดสอง เป็นชอบเลขสองอยู่แล้วยังไงก็ต้องมา
ใช่ครับ
นี่ใครจะรูดคู่เลขไหนก็ว่าไปสองแปดสองศูนย์สองหนึ่งสองห้าอะไรก็ว่าไป แต่มันก็เข้าจริงๆอ่ะสอง
เรียบร้อยแค่นี้ ใช่ครับ
ทีนี้งวดนี้อาจจะกึ่งหลอก
กึ่งหลอก
ถ้ากึ่งหลอกเราเป็นไปที่เลขเจ็ด
อืม
แค่นั้น แม้งก็ดึงหลักหนึ่งไปเลขหลักร้อยไปได้เดี๋ยวผมดูทาง
ครับ
มันมีตัวซ่อนเร้นอยู่ตัวหนึ่ง แต่ชื่อเราจะแปลจะเอาอะไรแทนแบบนี้ต้องต้องเช็คกันแทน บางทีเราก็ชี้เลขสองยังไงก็ต้องมาใช่ไหมเพราะสองตัวเดียว
ครับ
วันนี้วัดกันมันมีสองตัวศูนย์กับหนึ่ง
อ่า
ไม่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่ง เทคนิคมีแค่นั้น มุมมองมีแค่นั้นคือ
แล้วก็หวยสัญจรด้วยเนาะวันนี้
คือ หวยหวยสัญจรเหรอวันนี้
ใช่
จ้าร้อยเอ็ด
อ๋อ ไปจังหวัดร้อยเอ็ดเหรอ
ไปเต็มเต็มเลย
จ้า
แล้วผมเพิ่งไปมาเมื่อวานก่อนนะไปธุระ
อืม
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ